สวัสดีครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ เปิดคลิปมาด้วยบูเวฟนะครับ แล้วก็มีข่าวดีนะครับบูเวฟได้บ้านแล้วเฮ้ดีใจกับบูเวฟด้วยนะครับพรุ่งนี้บูเวฟจะได้บ้านแล้ว ก็อันนี้จะอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของเราที่จะได้เห็นบูเวฟในนี้นะครับ ขอให้บูเวฟมีความสุขกับบ้านใหม่ด้วยนะครับ ส่งบูเวฟกันนะครับ ก็ดีใจกับบูเวฟแล้วก็ดีใจกับแม่น้องด้วยแล้วก็ปลาทูนะครับปลาทูทักทายแม่น้องด้วยลูกนะครับปลาทูปลาทูปลาทูตัวตึงประจำบ้านนะครับ เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าพรุ่งนี้บูเวฟจะไม่อยู่กัน น้องแมวต้องคิดถึงบูเวฟแน่เลยเพราะว่าบูเวฟนี่เลียให้ทุกตัวจริงๆฮะเป็นตัวเป็นคนที่คอยเรียกว่าสร้างอะไรบรรยากาศหวานๆในบ้านนะครับเลียให้ตัวอื่นเพราะตัวอื่นเขาไม่ค่อยเลียให้กันเท่าไหร่โอเคเบลล่านะครับ สบายดีนะครับเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวโดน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 สร้างบรรยากาศอบอุ่นนะครับ เอาละฮะเป็นสงครามแล้วเรียบร้อยโดนครอบแต่เว็บน่ารักครับดูฮะดูความน่ารักของเขาทั้งสองตัวทำหมันแล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับบูเวฟก็ทำหมันแล้วนะครับเบลล่าก็ทำหมันแล้วเรียบร้อยอะไรคะเธอจะมาคึกอะไรกันตอนนี้เบลล่าพรุ่งนี้บูเวฟไปแล้วนะลูกพรุ่งนี้บูเวฟไปแล้วนะครับถ่ายติดตามต้องขออภัยด้วยพอดีเบลล่าเขาชอบมาแอบมาชอบเอาตัวแบบมาแนบข้างๆเราโอเคมาแม่ตีมทักทายหน่อยลูกมุมเดิมเลยเราวันไหนเห็นแม่ตีมออกมานี่ก็ดีใจดีใจทักทายครับ ยิ้มให้หนึ่งทีขู่หนึ่งฟอดยื่นมือไปโดนตบแน่นอนนะครับ พร้อมซวกหัวมนุษย์ตลอดเวลา แม่ติ่มซำนะครับ ก็เป็นแมวขี้กลัวครับ จริงๆเขาไม่ใช่แมวไม่ดีนะเขาเป็นแมวขี้กลัวเลยแหละ ก็เคยน่าจะมีประสบการณ์ไม่ดีกับมนุษย์มาก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปในทุกๆคลิปนะครับแม่ติ๋มนี่ก็เป็นแมวที่อยู่ในอุปการะของแม่หนูนะครับ แม่หนูก็ให้การดูแลแม่ติ๋มอยู่ตอนนี้ ก็หวังว่าสักวันนะฮะจะมีใครสักคนหนึ่งที่เรียกว่าอะไรอะรักแมวโดยที่ไม่ได้หวังว่าแมวจะต้องมาอ้อนนะครับ แต่อยากจะเข้าไปดูแลนะครับ แม่ติ๋มติดต่อได้ ทิ้งเบอร์ทิ้งคนที่สนใจนะครับ สแกนบ้านได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างคลิปที่ description นะครับจื๊บแม่ติ๋มซ้ำโอเคครับฝนเพิ่งหยุดตกไปครับนี่ฝนตกเสาะแสะเสาะแสะตั้งแต่เย็นมาครับ ตกหนักด้วยฮะไม่ได้แค่เสาะแสะตกหนักมากแล้วก็เสาะแสะไปสักครู่โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับทุกท่าน บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยเบลล่า บ๊ายบายค่ะ